วันนี้ที่ทำเนียบองคมนตรีเขตพระนครกรุงเทพมหานคร พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ประธานองคมนตรีพร้อมด้วยคณะองคมนตรีประกอบด้วยนายแพทย์เกษมวัฒนชัย นายพลากรสุวรรณรัตน์ นายจิรายุ อิศรางกูร ณ อยุธยา และพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์รับมอบเงินสมทบโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงสืบสานงานด้านการจรรโลงพระพุทธศาสนาให้อยู่ยืนยงตลอดไป ทั้งนี้กฟผ.สนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพื่อสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรด้านการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสนับสนุนพระภิกษุและสามเณรให้มีโอกาสศึกษาพระพุทธศาสนาขั้นสูงจากสถาบันพุทธศาสนาในประเทศให้มีความรู้ความเข้าใจหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาอย่างถ่องแท้อันจะช่วยสร้างความร่มเย็นและเป็นหลักยึดเหนี่ยวทางจิตใจให้สังคมด้วยหลักพุทธธรรมและธำรงรักษาพระพุทธศาสนาให้คงอยู่คู่สังคมไทยสืบไป